ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม กฎหมายดิจิทัล สำหรับคนที่ต้องใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นประจำ หรือทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ สิ่งที่ต้องพึงรู้ไว้อย่างหนึ่งก็คือ กฎหมายคอมพิวเตอร์ หรือพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็คือพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ รวมถึงระบบต่างๆ ซึ่งเป็นพรบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกัน ควบคุมการกระทำผิดที่จะเกิดขึ้นได้จากการใช้คอมพิวเตอร์ พรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ความจริงแล้วมีรายละเอียดมากมาย และอาจฟังดูเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจ ดังนั้นเราจะคัดเลือกหัวข้อและแง่มุมที่เราอาจพลาดทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ได้ง่ายๆ โดยสรุปเป็นสาระสำคัญจำง่ายๆดังนี้ การส่งอีเมล ข้อความ ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อการขายของ โดยก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้รับ ถือเป็นสแปม มีโทษปรับ สองแสน บาท การฝากร้าน โดยมีจุดประสงค์เพื่อการโฆษณาบนโซเชียลมีเดีย อย่างเช่น Facebook หรือ ไอ จี โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเพจนั้นๆ ก็ถือเป็นสแปมเช่นกัน มีโทษปรับ สองแสน บาท การโพสต์ด่าว่าให้ร้ายผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเกิดความอับอาย หรือเสียหาย โดยไม่มีข้อมูลจริง ผู้เสียหายสามารถฟ้องร้องเอาผิดผู้โพสต์ได้ โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การให้ข้อมูลพาดพิงเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต ต้องไม่ทำให้ผู้เสียชีวิตเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือถูกดูหมิ่น เกลียดชัง ญาติผู้เสียชีวิตสามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย ในฐานะผู้ดูแลระบบของเว็บไซต์หรือเพจต่างๆ ที่มีการเปิดให้แสดงความคิดเห็น หากสมาชิกเพจทำการโพสต์ข้อความ เข้าข่ายว่ากระทำความผิดตามกฎหมายแล้ว ผู้ดูแลระบบของเว็บไซต์หรือเพจดังกล่าวย่อมมีความผิดด้วย แต่หากผู้ดูแลระบบทราบ และทำการลบข้อความหรือเนื้อหาที่เป็นความผิดพลาดนั้นออกจากระบบถือว่าพ้นผิด การโพสต์เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเยาวชน ในกรณีที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม อันจะทำให้เยาวชนเสียหายในแง่มุมใดๆก็ตาม ต้องมีการปิดบังใบหน้าของเยาวชนผู้นั้น ไม่ทำการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นบทความ เพลง รูปภาพ หรือวิดีโอ ไม่นำเข้าสื่อลามกอนาจารใดๆ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ การกดไลค์หรือกดแชร์ ข้อความหรือเนื้อหาที่มีเนื้อหาอันเป็นเท็จ อันจะทำให้เกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจ สังคม ความมั่นคง หรือสถาบัน มีความเสี่ยงเข้าข่ายความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือมีความผิดร่วม อาจถูกจับหรือฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย การส่ง เอส เอ็ม เอส หรือข้อความโฆษณา โดยไม่เปิดโอกาสให้ผู้รับปฏิเสธข้อมูลนั้นๆ ก่อให้เกิดความรำคาญ ถือเป็นสแปม มีโทษปรับไม่เกิน สองแสน บาท นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพรบคอมพิวเตอร์ที่มีผลบังคับใช้แล้ว ซึ่งยังมีอีกหลายประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ ดังนั้นจึงควรรู้กฎกติกาการใช้งานไว้ก่อน ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายได้ นอกจากเรื่องของพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้ว กฎหมายอีกส่วนหนึ่งที่มีผลต่อผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตและโซเชียลเน็ตเวิร์กในปัจจุบันที่หลายๆคนมักละเมิดหรือถูกละเมิดอยู่เสมอนั่นก็คือ พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์หมายถึง สิทธิแต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆ เกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ริเริ่ม โดยการใช้สติปัญญา ความรู้ ความสามารถ และความวิริยะอุตสาหะของตนเองในการสร้างสรรค์ โดยไม่ลอกเลียนงานของผู้อื่น โดยงานที่สร้างสรรค์ต้องเป็นงานตามประเภทที่กฎหมายลิขสิทธิ์ให้คุ้มครอง โดยผู้สร้างสรรค์จะได้รับความคุ้มครองทันทีที่สร้างสรรค์ โดยไม่ต้องจดทะเบียน สิบ คำถามควรรู้เกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์ หนึ่ง ลิขสิทธิ์คุ้มครองอะไรบ้าง มีอะไรที่เราสามารถเอามาใช้ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาต ลิขสิทธิ์คุ้มครองงานสร้างสรรค์ เช่น บทความ หนังสือ ซอฟต์แวร์ เพลง รูปภาพ ภาพข่าว ภาพยนตร์ เป็นต้น แต่ข้อเท็จจริงต่างๆ รวมทั้งข่าวประจำวันทั่วไป ในส่วนของข้อเท็จจริงที่รายงานเพียงแค่ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ไม่เข้าข่ายงานอันมีลิขสิทธิ์ เราจึงสามารถเอามาใช้ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาต สอง เราสามารถดาวน์โหลดภาพยนตร์ หรือเพลงจากอินเทอร์เน็ตมาฟัง และแชร์ต่อให้เพื่อนได้หรือไม่ การดาวน์โหลดถือเป็นการทำซ้ำที่ต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ กรณีเว็บไซต์ลิขสิทธิ์ที่เจ้าของลิขสิทธิ์อนุญาตให้ดาวน์โหลดได้ฟรี หรือเสียค่าบริการเพื่อดาวน์โหลดสามารถทำได้ แต่ไม่สามารถแชร์ต่อได้ สาม การก๊อปปี้บทความหรือรูปภาพจากเว็บไซต์มาใส่ใน Facebook ของเรา หรือแชร์ต่อทางไลน์ทำได้หรือไม่ บทความหรือรูปภาพเป็นงานลิขสิทธิ์ การนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นการก๊อปปี้หรือแชร์ต่อ ควรพิจารณาประกอบกับเงื่อนไขการอนุญาตให้ใช้เนื้อหาของเว็บไซต์นั้นๆ ว่าจะทำได้มากน้อยเพียงใด และไม่ได้เป็นการใช้เพื่อประโยชน์ทางการค้าหรือหากำไร โดยมีการแสดงที่มาของบทความหรือรูปภาพ ก็อาจถือว่าเป็นการใช้งานลิขสิทธิ์ที่เป็นธรรมหรือ Fair Use ไม่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ สี่ การนำงานมาใช้และเผยแพร่โดยอ้างอิงที่มา หรือให้เครดิตผู้สร้างสรรค์เพียงพอหรือไม่ ที่จะไม่ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ การนำงานมาใช้และเผยแพร่ต้องอ้างอิงที่มา หรือให้เครดิตเสมอ จึงจะไม่ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ และต้องเป็นกรณีที่ไม่ขัดต่อการแสวงหาผลประโยชน์ จากงานลิขสิทธิ์ตามปกติของเจ้าของลิขสิทธิ์ รวมทั้งต้องไม่กระทบกระเทือนถึงสิทธิของเจ้าของลิขสิทธิ์เกินสมควรด้วย ห้า การแฮ็กหรือหลบเลี่ยงมาตรการทางเทคโนโลยีเพื่อเข้าถึงงานลิขสิทธิ์ เช่น นำรูปภาพหรือคลิปวิดีโอบนอินเทอร์เน็ต และลบลายน้ำดิจิทัลออก และปรับแต่งรูปภาพหรือคลิปวิดีโอ แล้วนำมาโพสต์ไว้บนเว็บไซต์ของเรา มีความผิดอย่างไร และมีโทษอย่างไร การแฮ็กหรือหลบเลี่ยงมาตรการทางเทคโนโลยี เพื่อเข้าถึงงานลิขสิทธิ์โดยรู้อยู่แล้วว่า การกระทำดังกล่าวอาจจูงใจหรือก่อให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ หรือสิทธิของนักแสดง ถือว่ามีความผิดฐานละเมิดมาตรการทางเทคโนโลยี และหากทำการลบลายน้ำดิจิทัลออก โดยรู้อยู่แล้วว่าการกระทำนั้น อาจจูงใจก่อให้เกิดความสะดวก หรือปกปิดการละเมิดลิขสิทธิ์ ถือว่ามีความผิดฐานละเมิดข้อมูลการบริหารสิทธิ ส่วนการปรับแต่งรูปภาพ หรือคลิปวิดีโอของผู้โพสต์ หรือคลิปวิดีโอของผู้อื่น และโพสต์ไว้บนเว็บไซต์ของเราโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ โดยการดัดแปลง และเผยแพร่งานลิขสิทธิ์นั้นต่อสาธารณชน โทษฐานละเมิดลิขสิทธิ์ ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท เพื่อการค้า หนึ่งแสน บาท ถึง แปดแสน บาท หรือจำคุก หก เดือน ถึง สี่ ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ โทษฐานละเมิดข้อมูลการบริหารสิทธิ และมาตรการทางเทคโนโลยี ปรับ หนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสน บาท เพื่อการค้า ปรับ ห้าหมื่น บาท ถึง สี่แสน บาท หรือจำคุก สาม เดือนถึง สอง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ หก การก๊อปปี้ภาพหรือบทความจากอินเทอร์เน็ตมาใช้ในลักษณะอย่างไร จึงจะต้องขออนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ และอย่างไรจึงไม่ต้องขออนุญาต กรณีที่ต้องขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์ เช่น การนำภาพหรือบทความนั้นไปใช้ในเชิงพาณิชย์เป็นต้น กรณีที่ไม่ต้องขออนุญาตเจ้าของลิขสิทธิ์ ต้องเป็นการใช้ในปริมาณพอสมควร เช่น นำมาใช้ในการวิจัยหรือศึกษางาน ซึ่งไม่ใช่เพื่อหากำไรหรือเพื่อประโยชน์ของตนเอง และบุคคลอื่นในครอบครัวหรือญาติสนิท ใช้ในการติชม วิจารณ์ หรือแนะนำผลงาน โดยมีการรับรู้ถึงเจ้าของลิขสิทธิ์ในงานนั้น และใช้ในการเรียนการสอนเป็นต้น เจ็ด การทำบล็อกแล้ว embed โพสต์ของ YouTube มาไว้ที่บล็อกของเรา ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ การทำบล็อกแล้ว embed โพสต์ของ YouTube มาไว้ที่บล็อกของเรา ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ เนื่องจากการกระทำดังกล่าว ถือว่าเป็นการทำซ้ำงานลิขสิทธิ์ และถือเป็นการเผยแพร่ต่อสาธารณชนด้วย ซึ่งสิทธิในการทำซ้ำและสิทธิในการเผยแพร่งานลิขสิทธิ์ต่อสาธารณชน เป็นสิทธิแต่เพียงผู้เดียวของเจ้าของลิขสิทธิ์ ในกรณีแชร์ลิงก์เพื่อแนะนำและบอกที่มาของเว็บไซต์ ก็อาจไม่เข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์ แปด หากซื้อซีดีเพลง หนังสือ หรือรูปภาพมาอย่างถูกต้อง หรือกรณีซื้อดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ ภาพยนตร์ เพลงจากเว็บไซต์ จะขายต่อได้หรือไม่ การซื้อซีดีเพลง หรือรูปภาพ ผู้ซื้อได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในแผ่นซีดี หรือรูปภาพนั้น จึงสามารถนำออกขายต่อได้ แต่ผู้ซื้อไม่สามารถทำสำเนางานเพื่อนำออกขายได้ เนื่องจากสิทธิในการทำซ้ำและการนำออกเผยแพร่ต่อสาธารณะ เป็นสิทธิแต่เพียงผู้เดียวของเจ้าของลิขสิทธิ์ สำหรับกรณีซื้อมาโดยวิธีการดาวน์โหลดนั้น เป็นการที่เจ้าของลิขสิทธิ์อนุญาตให้ใช้ลิขสิทธิ์ ดังนั้นไม่สามารถนำไฟล์งานดังกล่าวออกขายต่อได้ เก้า ผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ต หรือ ไอ เอส พี เช่น YouTube Google True ดี แท็ก จะมีความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยหรือไม่ หากผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตอัปโหลดหนังหรือเพลงที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์ ผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตหรือ ไอ เอส พี ไม่ต้องรับผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์ หากให้ความร่วมมือกับเจ้าของลิขสิทธิ์ในการนำงานละเมิดออกจากเว็บไซต์ตามคำสั่งศาล สิบ จะทำอย่างไรเมื่อมีคนนำงานลิขสิทธิ์ของเราไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อพบว่ามีการละเมิดเกิดขึ้น อาจแจ้งเตือนให้ผู้กระทำการละเมิดหยุดการกระทำดังกล่าว หรือเจ้าของลิขสิทธิ์อาจไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงาน หรือฟ้องร้องเป็นคดีต่อศาล หรืออาจขอให้มีการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาท โดยใช้บริการไกล่เกลี่ยของกรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือศาล